งาน Seoul Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ได้เผยโฉมรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกก็ดึงดูดสายตาของผู้เข้าชมจำนวนมากด้วยแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความล้ำสมัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายนอกของรถยนต์รุ่นใหม่โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตที่ช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยวทุกค่ายต่างแข่งขันการสร้างความประทับใจในด้านดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สมรรถนะของรถยนต์ที่เปิดตัวในงานนี้มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์สันดาปแบบดั้งเดิม ระบบไฮบริดและพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบช่วงล่างและการควบคุมได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากขึ้น ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งสบายรองรับผู้โดยสารได้ดีพร้อมด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ ฟังก์ชันต่างๆถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและตอบสนองไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ระบบความปลอดภัยในรถยนต์รุ่นใหม่ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคันระบบช่วยจอดรถและระบบเตือนจุดอับสายตาเพื่อเสริมความมั่นใจในทุกเส้นทาง Seoul Mobility Show สองพันยี่สิบห้า จึงถือเป็นเวทีสำคัญที่สะท้อนทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคแห่งการเชื่อมต่อ ความยั่งยืนและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่เข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ในอนาคต